ตัวรอบนี้มานพี่น้องเอ้ย นั่นนี่กะยังของอันแม่ตาน้อย สวัสดีแล้วก็สบายดี ตอนเที่ยงๆ หรือว่าตอนบ่ายๆ พี่น้องเอ้ย พี่น้องหมดทุกคนเด้อ หรือว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาว พี่น้องฝั่งไทย และพี่น้องที่ต่างประเทศ ที่ติดตามและรับชมแม่ตาน้อยอยู่ตอนนี้ แม่ตาน้อยก็ขอทักทายสบายดีเนาะ มื้อนี้แม่ตาน้อยสิพาอันพี่น้องลงหนองพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะแม่ตาน้อยอันมานาป้านิมพี่น้องเอ้ย จุดประสงค์นะว่าสิมาช้อนกุ้ง แต่ว่าอันจุเขาอันสาวนิมแล้วกะเขาป้านิมน่ะ เขาเพ่นว่ามากินปลานำพี่น้องเอ้ย มากินปลานำแล้วกะมาหาเก็บผักพร้อมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ส่วนบ่าวตาน้อยกับภูผากะอยู่นำผู้เฒ่าตาเฮินพี่น้องเอ้ย บ่ได้มามื้อนี้นะ บรรยากาศมื้อนี้กะเป็นสีครึ้มๆ เหมือนฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ว่าสิหนาวก็บ่หนาวดอก ลมก็แฮงอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย คือฝนสิตกนี่แหละ ก่อนแม่น้อยสิไป แม่ตาน้อยกะขอขอบคุณพี่น้องฝั่งไทย ขอบใจพี่น้องฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าผู้ใดว่างๆ เด้อ มาเก็บผักนำแม่ตาน้อยเด้อ หรือว่าช้อนกุ้งช้อนเนวพี่น้องเอ้ย อยู่นาป้านิมมื้อนี้นะ ก่อนสิไปหาช้อนนั่น จุ้งช้อนเนวหรือว่าเก็บผัก แม่ตาน้อยกะขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ๆ กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยนำ เพื่อเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไป แม่ตาน้อยมามื้อนี้ก็บ่ได้มาผู้เดียวพี่น้องเอ้ย หลายคนมื้อนี้นะ มีแม่น้องแตน แล้วก็แม่น้องจันดีพี่น้องเอ้ย แล้วก็สาวนิมนำ บ่าวสอน อีกหลายๆ คนพี่น้องเอ้ย ทีมงานมื้อนี้นะ กะไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ย เก็บผักบ่หรือว่าหาปลาช้อนกุ้งมื้อนี้นะ แม่ตาน้อยมันสิหมานหรือบ่นะมื้อนี้นะ ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้ย่างไปหาเก็บผักพี่น้องเอ้ย น่ะแม่จันดีเพิ่นก็ได้เก็บผักแล้วบ่นะ
สบายดี หาเก็บผักเก็บหญ้าพร้อมพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไปๆ พี่น้องไป ไปเก็บผักนำแม่ตาน้อย น่ะพี่น้องเอ้ย เหลือแต่บ่อนหก บ่อนแปนนะ ป้านิมเพิ่นว่างัวควายกินไปแล้ว ยังแต่บ่อนหกแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่ตาน้อยก็สิได้เก็บก่อน ผักด่างขม งามบ่ได้นี่ ส้มขี้ขม พี่น้องงามอันนี้นะ มา เดี๋ยวมาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บผักนำแม่ตาน้อยเด้อ งามอันนี้ เอามื้อหนึ่งกินกับแจ่วปลาแดกพี่น้องเอ้ย แซ่บ นี่แม่น้องแตนนะพี่น้องเอ้ย เกณฑ์โหอย่างนี้
เกณฑ์โหให้ได้ฮ้อนมื้อนี้นะ อากาศมันฮ้อนนะ เกณฑ์โหแล้วมื้อนี้นะ
มามื้อนี้หลายคนเด้อพี่น้องเอ้ย น่ะพี่น้องเอ้ย สาวนิมเป็นกะได้พาเดี๋ยวเก็บผักอยู่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้ก็คือแม่ของเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป้านิมอันนี้นะ มื้อนี้ก็ได้มานาป้านิม แต่แม่ช้อนจุ้งจักสิหมานหรือบ่ดอก ก็ไปลุ้นนำเดพี่น้องเอ้ย ช้อนจุ้งสิหมานอยู่บ่มื้อนี้นะ ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้ย่าแล้วพี่น้องเอ้ย เก็บผักนะ แม่ตาน้อยก็ได้ออกไปหา หาตึกปลาบ่ หรือว่าช้อนกุ้งพี่น้องเอ้ย ผักแม่ตาน้อยกะบ่ได้หลายพี่น้อง ได้น้อยเดียวนึง เพราะว่างัวควายกินหมดแล้วนะ ตอนนี้กะมาเฮอพี่เฮอน้องมาเยี่ยมเบิ่งผักของแม่ตาน้อยพี่น้องเอ้ยนะ กะได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้กะโอเคแล้วเนาะ เอาหลายกะกินบ่หมดนะพี่น้องเอ้ย เอาส่ำนี้นะพอได้กิน ไปพี่น้อง ไปลงหนองมานี่ วันนี้แม่ตาน้อยก็ได้ไปหา ได้มาฮอดหนองแล้วพี่น้องเอ้ย เจาะอันช้อนจุง อันช้อนนิ้วนะ นี่บ่าวคำกับบ่าวมุดเพิ่นตึกปลาอยู่พี่น้องเอ้ย จักสิได้หรือบ่ บ่ได้ไปเยี่ยมเบิ่งปลาเพิ่น เบิ่งแม่ตาน้อยสิไปหาเยี่ยมเบิ่งปลาเพิ่นก่อนนะพี่น้องเอ้ย ปลาบ่าวมุดกับบ่าวคำเพิ่นตึกนะ แม่จันดีเพิ่นหิ้วมาได้หลายโตแล้วพี่น้องเอ้ย
ปลากินหญ้าก็โตบ่ใหญ่
เก็บไปเอ็ดกินแนวเลยนะ
จักนำมันเจ้าภาพเพิ่นเนาะ
<laughs> จักนำเจ้าภาพเพิ่นเพื่อแม่จันดีวะ
จัก
ตอนนี้แม่ตาน้อยกะจะได้ลงบุกก่อนพี่น้อง มันสิถืกหรือบ่ ลองก็ ว้าย หอยคันก็มีพี่น้องเอ้ย ถืกอยู่ได้จุ่ม แต่ว่าหอยคันก็มี ว้าย หัวปิง ว่าเรื่องปิงได้ เฮ้ย ลอยแล้ว นี่พี่น้อง นิ้วก็มีนะพี่น้อง จุ่ม <laughs> บ่าวทองกับบ่าวชอนเพิ่นมานำหลังหมู่พี่น้องเอ้ย มาฮอดก็ได้ลงหนอง เป็นแนวเลยบ่าวทอง ตึกปลานำมานบ่
มาน
ทีมงานบ่าวทองเพิ่น
สบายดี
มานำหลังพี่น้องเอ้ย นะพี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ๆ ทั้งหมดทีมงานของอันบ่าวทองเพิ่นละค่ะ บ่าวชอนเพิ่นลงไปตึกเมื่อกี้นะพี่น้องเอ้ย
ลุกอยู่ไม่ดี
แม่ตาน้อยกะสิได้ลงมือก่อนกันพี่น้องเอ้ย ว้าย ปีงกะลายอีหลีนะ ถืกอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ปลาก็มีแล้วก็จุ่งพี่น้องเอ้ย อันนี้แม่ตาน้อยก็สิได้เก็บเอาก่อน ເພາະວ່າແມ່ຕານ້ອຍນະ ຫາກິນເມືອກິນແຕ່ເຮືອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າແມ່ຕານ້ອຍຍະລູກນະ ຢູ່ເຫິງກໍຢ້ານຕານ້ອຍໄຫ້. ທີມງານຂອງບ່າວຊອນ ບ່າວອັນ ມາໝົດບໍ່ຄ່ຳ ແລ້ວກະມາທ່ອງເພິ່ນນະ ກະຊາວນິມ ອັນແມ່ອັນຈັນດີເພິ່ນນະ ມາກິນປາແຕ່ພີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ຕານ້ອຍກັບແມ່ນ້ອງແຕນນະ ມາຫາກິນເຂົ້າແຕ່ເຮືອນ. ໂຕພີ່ນ້ອງເອີຍນະນີ້ ເປັນຕາຢ້ານອີ່ຫຼີນະ ເຮົາຂີ້ຕົມແລ້ວ ນີ້ ໂຕບັກໃຫຍ່ໜຶ່ງ ນີ້ໂຕນີ້ກະ ເຮີ້ຍ ຢ້ານນະແມ່ຕານ້ອຍຊື່ ເປັນຕາລອດຢູ່ບໍ່ຊ້ອນມື້ນີ້ ເປັນຕາຢ້ານກະເດາະນີ້ ຍັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ນະ ຈຸ້ງແນວກະຖືກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າປີງຫຼາຍອີ່ຫຼີນະ. ຕອນນີ້ບໍ່ຄ່ຳເພິ່ນກະໄດ້ຊ້ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ້ອນເບິ່ງມັນຊິຖືກປີງຄືແມ່ຕານ້ອຍບໍ່. ແມ່ຕານ້ອຍນີ້ ໂອ້ ບໍ່ລອດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ປີງ ເປັນຕາຢ້ານ ລອຍນະ ລອຍແຊ່ໆ ພີ່ນ້ອງ ອັນນະ ປີງເຈນນະ ນີ້ລອຍມາລະ ໂຕໃຫຍ່ນະ ລອຍຕາມກົ້ນບໍ່ຄ່ຳພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ທັນແລ້ວບັດນີ້ ທັນບໍ່ຄ່ຳແລ້ວບັດນີ້ປີງນະ ໂອ້ຍ ຢ້ານເດ້ ກະຖືກອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍນະ. ຈຸ້ງແລ້ວກໍປາຂະໝົນພີ່ນ້ອງ ນີ້ວ່າ <laughs> ເບິ່ງບໍ່ຄຳເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂີ້ແຕ່ຂີ້ຕົມ. ປີງແທ້ປີງວ່າ ແມ່ຕານ້ອຍນີ້ຢ້ານປີງຊ່ຳເນາະ ຢ້ານບໍ່ໄດ້ກິນແລ້ວ ກ້ອຍກຸ້ງມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານປີງ. ເຫັນບໍ່? <coughs> ບໍ່ຄ່ອຍຖືກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເຈງຫາເຈີຊິປູຊິຫຍານະກະ
ອ່ອນອີ່ຫຼີເນາະ.
ຈຸງກະຖືກຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່າບໍ່ແພ້ປີງ ຢ້ານ ຢ້ານ ບໍ່ລອດ ບໍ່ລອດ. ໂອ້ ນະ ຈຸງກັບຕົ້ນໃຫຍ່ໆ ທັງໝົດ ລົງໄປເລີຍ.
คือบ่คำพี่ชอนเป็นพี่น้องเอ้ย แม่ตาน้อยก็แล่นขึ้นแล่นลงเพราะว่าย่านปีงอะนะ บ่คำเพิ่นบ่ได้ย่าน บ่ย่านปีง แม่ตาน้อยย่านปีง มีบ่จุงอะนะ แม่นมีพญานะ จุงก็มีพี่น้องเอ้ย
หอยก็มี
หอยก็ได้
โอ้ หอยหลายขนาดหมดเลย
ตัว หอยก็มีพี่น้องเอ้ย จุงก็มี คือบ่คำเป็นชอนพี่น้องเอ้ยนะ แม่น้องแตนเพิ่นก็มานอยู่บ่แม่น้องแตนนะ เออ แม่น้องแตนมาย่านปีงเนาะ แม่ตาน้อยบ่ได้พี่น้องเอ้ย ย่านปีง บ่คำชอนก็บ่ถืก นะ แม่จันดีเพิ่นอยากกินข้าวแห้งพี่น้อง
มาจ้ะพี่น้อง กินปลาแล้วนะ
กินปลา อยากกินข้าวแห้ง
ปันถุนก่อน
นะพี่น้องเอ้ย อัน พี่เลยนะ ผักกระเดาบ่
กระเดา เบอร์กระเดา
เบอร์ผักกระเดาพี่น้องเอ้ย อันบ่คำไปล่นนะ ควันโตดๆ อยู่เพิ่นล่นกินกับก้อยปลานะ แม่ตาน้อยก็ขึ้นมัน <coughs> ป้านิ่มเอิ้นขึ้นมากินข้าวพี่น้องเอ้ย แต่ว่ายังบ่ทันละแล้วอยู่ ไปคันมาจุ่มยังบ่ทันมาอยู่ อันนี้คือต้มอันกลางมันพี่น้องเอ้ย
น้ำ
เป็นอันต้มกลางปลาอันที่เป็นไอ้ก้อยนะ อันนี้ไข่ปลา ไข่กับขี้มัน แม่จันดีเพิ่นได้ปั้นเอาน้ำกะทิมันออกแล้วนี่พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ตอนนี้แม่จันดีเพิ่นก็ได้ปั้นแล้วละ อันปลานะ เป็นปั้นๆ อยู่ ยายจะปั้นนี่นะ ให้หาปั้นพี่น้องเอ้ย มดแดงกะแดงฉลานอยู่หั่นกับว่าบ่ชมอยู่ นี่คือน้ำกะทิแม่อันจันดีเพิ่นปั้นเมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ย อันตอนนี้ก็ได้พดแล้วนะ จะน้อยกระปุกเลยนะ พดเลย
แตนใบ
เอ็ดปรุงชุงก็ได้
ลมพัดขึ้นมาแล้ว
เอ็ดเผ็ดบ่ เอารุ่นใด
เอารุ่นเผ็ดๆ มันยังแซ่บ
บ่
เออ แม่น้องเตนเพิ่นปรุง แม่น้องเตนเพิ่นเอ็ดกินพี่น้อง
ซอยกัน ซอยกัน
ซอยกัน ได้กินไว เพราะว่าได้กินข้าวแห้งกันตอนนี้นะ ตอนนี้ก็คือจะได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย
เด้อ อันนี้นะ
แล้วแล้วบัดนี้นะ
โอ้
เอาเบอร์บกมาไว้ก่อน
เห็นกูแล้ว
พวกหลาย พวกอันนี้ก็ตอนนี้
น่ะพี่น้องเอ้ย แนวอยู่แนวกินกะ
เสียงลม
มีทั้งก้อยปลาแล้วก็ต้มปลาแล้วก็
โอ้
ไข่ปลาพี่น้อง
ก็ได้บกหล่น
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวนำเดียวเด้อ หลายคนนะแม่นะพี่น้องเอ้ย กินข้าวแซ่บมื้อนี้นะ กินข้าวอยู่ดงอยู่ป่าแซ่บมื้อนี้นะ หาเบ้าทองพี่น้อง
เด้อพ่อแม่น้องกินข้าว
แซ่บเลยนะพี่ว่า
แม่จันดีเพิ่น
พี่ว่าอันนั้น
เด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวสายเจ็บท้องอันนี้จะเป็นไงนะ
เนี่ย เบิ่งเจ้าครับ ขึ้นป่าชุดนี้
มา มาพี่น้อง
กินข้าวเช้า จ้อยแห้ง
กินข้าวง่ายเดี๋ยวนี้กินข้าวค่ำนะเบิ่งกันตะเวนนะพวก บ่ายแล้ว บ่ายแล้ว
จ้ากินข้าวแซ่บนี่นะ
<laughs>
หลายคนกินแซ่บ
เออ กินมือซ้ำกินข้าวมันยังมือแล้วก็ไม่เห็นข้าว
กินข้าวอยู่ดงอยู่ป่าจะเป็นเรื่องแซ่บ
จำแจ่วก็แซ่บ
จำเจียวก็แซ่บ
ไปไหนมีชีวิตอะไรเนาะ
หวานแซ่บ
วายนะคมที่คมเพื่อนเล่า
เพื่อนบอก
แซ่บไหมคะ
น้ำปิดหน้าเชื่อหน้าเฮาเล่าแล้วก็พูดว่า
โอ้ยหายเลย
ทุกอย่างของคนนั้น
เอาเบิ้งนะ
เรียกว่ามันเอ้ยเพื่อห่วงยางนั่น
แซ่บเจียวนะคะ
ใบพร้อมกินพร้อมไหวกันน้องเราเลย
เจียวนะคะหายแต่มันน้อย
เนี่ยแต่ใบอยู่ท่านโลด
ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้ยาแล้วกินข้าวนะพี่น้องเอ้ยกะแม่ตาน้อยกะกับแม่น้องแตนกับพาเด็กไปช้อนต่ออีกบัดนี้นะพี่น้องเอ้ย จักสิมานหรือบ่อันกินข้าวยาเพราะว่ามันขี้คานแล้วบัดนี้นะกลับไปลุ้นนำกันพี่น้องเอ้ยสิมานหรือบ่ กินข้าวอิ่มแล้วค้านลิ้นนี่ ตอนนี้แม่ตาน้อยกับแม่น้องแตนก็ได้พาเด็กย่างไปอันช้อนหนองที่ชองนะพี่น้องเอ้ย มีแม่ในหนองอันที่ ของอันชุมแม่ตาน้อยช้อนเมื่อกี้เนี่ยนะบ่แม่นหนองนะอันนี้มันเป็นหนองไม้อีพี่น้องเอ้ย ณตอนนี้ก็ได้หอดหนองแล้วนะนกย่างขาวก็ได้ขึ้นก็ ลงหากินปลาพี่น้องเอ้ย เชงจักจักจักอัน ข้าวมันตัดไปแล้วพี่น้องเอ้ยเชงดังอะไรนะ แอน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 อยู่ นี่หนองหอดแล้วพี่น้องเอ้ยตอนนี้เมตาน้อยกาได้ลงช้อนมาก่อนพี่น้องเอ้ยมันสิมาหรือบ่นะ โอ้ยหนองที่สองมาหรือบ่ ว้าย จุงน้อยๆพี่น้องเอ้ยจุงมาใหญ่ นี่มีเด้ ก็น้ำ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  ไอ้ขอน้ำนะพี่น้อง
ก็มันไม่น่า
มี
นี่จะนิ่ว
พี่เลยว่าแม่คิดว่านะนางงาม
แมงนางงำ แม่เจ้ากิบดำว่าแมงนางงำมีเนวพี่น้องเอ้ยหนองเนี่ยนะนี่ เนวจุงก็มี เออ พี่ชื่อ วันนี้หากินแรงนะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเมื่อกี้นี่กินข้าวง่ายเรียบร้อยแล้วนะ ปลาน้อยดองต่ำนะพี่น้องเอ้ย ปลาน้อยดองต่ำแม่ตาน้อยนะ พี่น้องเอ้ย รอบนี้รอบหมานนี่พี่น้องเอ้ย ปาดพี่น้องเอ้ยนั่นนี่ นิ้วลายอีพี่น้องเอ้ยนิ้วแล้วก็จุ่ม แม่น้องกีบเอิญแมงนางงำพี่น้องเอ้ยวันนี้แม่ตาน้อยที่ได้เก็บก่อน นี่พี่น้องนี่ โอ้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  เบาคำเป็นได้ประคอพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เบาคำเป็นการได้เป็นแม่ตาน้อยแล้วพี่น้อง เบาคำเพิ่นลองเบิ่ง เบาคำชอบมันสิมานหรือบ่มานพี่น้อง ตัวปลาน้อยกระดองแช่ๆพี่น้อง ตัวเบาคำชนหมานอยู่บ่ มีแต่อันสลามหมานอยู่ได้อพี่น้องอันปากได้ตัวนึง นิ้วคือเก้าพี่น้องเอ้ย มีแต่นิ้วอันใหญ่ๆอัน มีแต่นิ้วอัน ใหญ่ๆอันคือเต้านะพี่น้องเอ้ยนิ้วอันคือเต้านี่นะนี่ แกงกินแซ่บนะพี่น้องเอ้ยนะนิ้วนี่ ทำเป็นชอนพี่น้องเอ้ยไก่ดีก็แม่ตาน้อยขนาดเลยพี่ชมทำเป็นชอน สมองกระเพื่อมหมด หมดหนองเลยพี่น้องเอ้ยนะปากกระดองแช่ๆนะ หมานอยู่บ่รอบนี้ ตัวรอบนี้หมานพี่น้องเอ้ยนะนี่นิ้วก็ลายจุ่มก็ลายแม่งพี่หรือนะแม่งตับเต่าบ่หรือว่าแม่งอัน แม่งเพื่อว่าแม่งก็เก่งก็ชานบ่ นี่แม่ตาน้อยจะได้เก็บก็ <laughs> ไปมาแล้วไปมาแล้ว
เต้า
ฮะ ไปเฉลยนะตอนไปชมมาปะนิมหมานอยู่บ่ หรือว่าหมาน ว้ายรอบนี้หมานปีพี่น้องเอ้ย <laughs> รอบนี้หมานปีหมานปีนี่ จุงกระหมานนิ้วกระหมานปีงกระหมาน ขี้เอาได้เฉยฮะ ว้าย ตั้งสนามน้ำนี่พี่น้อง รอบนี้หมานปลาพี่น้อง แมงตับเต่าก็หลายพี่น้อง ปลาก็หลาย ปลาขมดน้อย ปลาน้อย ปลากระเดิดพี่น้องเอ้ย ปลาเนวก็มีได้
หมดเท่ากันสิ ขี้แตะมันท้อง
นะ ตัวพี่น้องเอ้ย เอาคำเป็นโจรรอบนี้ รอบนี้นะ ถืกปลาหลายพี่น้องเอ้ย หมดแล้วก็จุ่ม
อื้อหือ ถ่ายแล้วใช่ จับเข้ม
ปลาตัวพี่น้องเอ้ย ปลาตัวพี่น้องเอ้ย นั่นนี่ พอบ่คำเป็นตองแล้วก็มากาบแคมจุ่งนะ ปลาขอ ปลาขอ ตัวงามๆ ทั้งพี่น้องเอ้ย นั่นนี่ อื้อหือ แม่ตาน้อยจะได้เก็บเอาก่อน หลายเนี่ยพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ เก็บจุ่งแม่ตาน้อยเด้อ หลายอีหลีนี่ นะพี่น้องเอ้ย พอบ่คำเป็นโกนหญ้าจักหน่อยจะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กุ้งนั่นน่ะมากาบแคมมันนี่นะ ตอนนี้บ่คำเป็นในโกนอยู่เด้ ตอนนั้นมันก็มากาบแคมนะ บ่คำเป็นโจรแล้วนี่พี่น้องเอ้ยนะ มีแต่ปลาแล้วก็นี่ มีบิทื่อไปเลยแล้วนี่นะ มาเบิ่งปลานิลเป็นเจือด่างพี่น้องเอ้ย โอ้ มีมันอีหลีเนาะ
ถ่ายไปต้องร้อน
เชือกคือบ่า
กุ้งทั้งหมดเลยพี่น้องเอ้ย
ไม่ชวน ชวนหาทุกอย่างอีก
ชวนหาทุกอย่างพุ่นนะ
เขาเอาช่วยอยู่
ปลาตัวใหญ่สะอ่อนเด้เนาะ
โอ้โห
เสือเบ็ดนี่ เสือมัดปะมัน
เสือนี่ก็ยัง
ตัวพี่น้องเอ้ยนะ จุงปลานิลเพิ่นที่ยามด่างขึ้นมาเมื่อกี้นะ งามอีหลีเนาะ ดองแช่ๆอยู่ เป็นกุ้งเต้นนะบัดนี้ เป็นตาจะอ่อนนะพี่น้องเนาะ ตอนนี้แม่ตาน้อยกับแม่น้องแตนกับบ่าวคำก็ได้พาเดียวยาแล้วพี่น้องเอ้ย อันช้อนอันจุงช้อนนิ้วหรือว่าช้อนปลานะ บัดนี้แม่ตาน้อยก็สิได้ล้างอันกระยังก่อนพี่น้องเอ้ย
ตั้งกระดูกกระเด้อยู่กับมือ
ตอนนี้แม่ตาน้อยก็ได้ล้างกระยังก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าโพดก็บ่ได้เอาออก ยันปลาดองออกนะ เบิ่งตาอันบัดหึ้นพุ่นละพี่น้องเอ้ย จะเบิ่งกะ
ขึ้นแม่ฮะ
ว้าย
มือนะ
กะสิได้เมือก่อนพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเมือก็ให้พี่น้องเยี่ยมเบิ่งกระยังก่อน ว่ามันสิได้หลายจำเลยกระยังอันกุ้งเหนียวแม่ตาน้อยนะ ตอนนี้ก็มาเยี่ยมเบิ่งกระยังอันของแม่ตาน้อยพี่น้อง นะพี่น้องเอ้ย กระยังของอันแม่ตาน้อยก็ได้หลายตัวเด้อพี่น้องเอ้ย เป็นเหนียวทั้งหลายพี่น้องเอ้ยนั่น เหนียวแล้วก็ปลา
ตัวนั้นมันใหญ่เลย
หลังจากที่เยี่ยมกระยังแล้วแม่ตาน้อยกะสิได้เมือก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตอนนี้ตะเวนมันก็ได้ค่ำแล้วเนาะ พอสิเมือฮอดบ้านก็พอดีค่ำพอดีพี่น้องเอ้ย ตาน้อยก็ไห้แล้วไปจักบัดนี้ เพราะว่ามาตั้งแต่ 10 โมง 11 โมงบ่ ตอนแม่ตาน้อยมานะ แม่ตาน้อยกะขอขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้แม่ตาน้อยตลอดมาเนาะ ผู้ใดที่เข้ามาใหม่ๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ตาน้อยนำ เพื่อเป็นกำลังใจการเฮ็ดคลิปต่อไป คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ คลิปหน้าโอกาสหน้าค่อยพ้อกันใหม่